สวัสดีอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้มาดูการเตรียมงานขั้นสุดท้ายของงานBRIC Superbike Fest นะครับแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละอย่างเขาเตรียมพร้อมอะไรกันบ้าง ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ซุ้มช้างเดี๋ยวเราไปถามน้องๆกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบชื่ออะไรครับ
ชื่อพับแพรค่ะ
เราไม่ทราบวันนี้สาวๆมาทำอะไรที่นี่ครับในงาน BRIC Superbike Fest ครับ
ค่ะเราก็ ค่ะก็มาประกวด Race Queen ค่ะ ก็พวกเราทั้ง 10 คนนะคะ ก็รอให้ทุกท่านเข้ามาคลิกไลค์แล้วก็โหวตให้พวกเราด้วยนะคะ
แล้ววิธีการโหวตนี้ต้องไปโหวตที่ไหนครับ
www.facebook.com/changworld ค่ะ
มีอะไรนะครับ
ช้างผับค่ะ
ช้างผับด้วยนะครับงั้นอันนี้ก็เป็นอะไรที่พลาดไม่ได้แน่นอนนะครับสำหรับคนที่ชอบช้างผับหรือชอบ Race Queen นะครับต้องตามติดตามชมและอย่าลืมไปโหวตให้น้องๆเขาด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ขอโทษนะครับผมขอสอบถามข้อมูลนิดนึงเกี่ยวกับ Honda ครับในฐานะที่ Honda เนี่ยเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์หลักของเราบวกกับว่าเป็นยักษ์ใหญ่ก็ว่าได้ในมอเตอร์สปอร์ตอยู่แล้วผมอยากจะถามว่ามีกิจกรรมอะไรพิเศษสำหรับผู้คนในงาน
ครับ
World Superbike Fest นี้บ้างครับ
อ๋อครับก็สำหรับทางที่ Honda เตรียมมานะครับผมอย่างวันนี้วันที่
ฮะ
20 ใช่ไหมครับพรุ่งนี้วันเสาร์เลยเนี่ยตอนเย็นทางคนที่มาร่วมงานที่เดินในงานนะครับตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปเลยสามารถมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับทางนักแข่งที่อยู่ในสังกัด Honda ทั้งไทยและเทศนะครับคือทั้งหมดที่ทุกคนจะเข้ามาเจอในบูธนี้นะครับเราจะเน้นไปที่รถที่มี CC สูงตั้งแต่ 500 ขึ้นไป เราถึงจะเรียกว่าเป็น Honda Big Bike นะครับผมโดยที่ทุกคนสามารถเข้ามาเจอก็จะมีไล่ตั้งแต่ตัว
ครับผม
CBR 500 นะครับ CBR 650 ตระกูลทั้งหมด
ฮะ
แล้วก็จะเป็นตัว CBR 1000 อย่างตัวเนี้ยนะครับผมก็จะเป็นตัวที่ CC สูงที่สุดในรุ่นของตัว CBR
อื ม
นะครับคือคนที่ชอบมอเตอร์สปอร์ตชอบความเร็วเนี่ยสามารถมาหารถที่มีเป็นเอกลักษณ์มี character ของตัวเองได้ที่บูธที่นี่เลยครับ
ตรงๆครับตอนนี้ทั้งร้อนทั้งเหนื่อยเราไปลองกินกาแฟอเมซอนกันดูดีกว่าเป็นไง น่าจะชุ่มฉ่ำ เย็นสบาย นี่ สวัสดีครับ ซื้อกาแฟหน่อยเอาช็อกโกแลตดีกว่าครับ
คุณโน้ตสวัสดีค่ะ
อ้าวพี่นันสวัสดีครับ
ไหนแวะมาทานกาแฟเหรอคะ
อ้าวก็ร้อนครับเดินดูมอเตอร์โชว์เมื่อกี้ผมไล่ดูเก็บบรรยากาศอะไรที่จะ
อ๋อดีจังเลยที่พี่มีถ้าเกิดอากาศร้อนๆเราก็มีกาแฟเย็นๆนะแต่ถ้าใครอยากจะตื่นมาตอนเช้าๆอยากทานกาแฟร้อนเราก็มีทั้งคาปูทั้งอะไรนะคะไว้บริการเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาก็แวะมาทานได้นะ
สุดยอดเลย ครับ ครับผม แน่นอนครับเดี๋ยวผมแวะมาก่อน
แต่ตอนนี้ ร้อนๆก็กาแฟเย็นก่อนแล้วกันนะคะค่ะ
โอเคครับเอ๊ะแล้วนี่ตรงนี้นี่มีอะไรบ้างครับไหนๆก็มาพอดีเลยเดี๋ยวรอผมซื้อกาแฟแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวอธิบายผมหน่อยแล้วกันนะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่พาไปชมบูธเนาะค่ะ
โอเคครับ ได้ฮะ โอเคครับหลังจากพยายามมานานมากนะครับ นี่คือผลงานของผมครับ สุดยอดเขาเรียกว่า artist ของจริงเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะครับที่ตัวเองเป็นศิลปินแล้วก็อยากมาทำอะไรสนุกๆแบบนี้พาลูกๆหรือพาเพื่อนๆหรือพาแฟนๆมาทำก๊อจีแบบนี้เพื่อลุ้นรางวัลตั้ง 360,000 บวกกับได้ของรางวัลจากทางข้างๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องห้ามพลาดครับซุ้มปตท.ครับก๊อจิ ตอนนี้เราบุกไปดูซุ้มของยามาฮ่ากันดีกว่าครับซึ่งเป็นลูกค้าที่อยู่กับเรามายาวนานมากครับเรากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับยามาฮ่าเนี่ยถือว่าสนิทกันมากเลยจริงๆเพราะว่าอยู่ด้วยกันมาตั้ง5ปีแล้วแล้วตอนนี้ก็สนับสนุนเราด้วยอย่างหนึ่งมาดูดีกว่าว่าเขามีอะไรมาให้พวกเราครับ สวัสดีครับขอรบกวนนิดนึงครับพอดีผมกำลังจะถ่ายบรรยากาศดูว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ผมกำลังจะบอกทุกคนว่ายามาฮ่าเนี่ย
สวัสดีครับคุณโอ๊คสวัสดีครับได้เลย ครับ
มีอะไรมาให้ทุกคนชาวบุรีรัมย์ทุกคนบ้างในงาน Superbike Fest นี้ครับ
ครับผมก็เหมือนทุกทีนะครับชาวบุรีรัมย์ทุกคนเวลาจัดงานเนี่ยมีสนามดีๆยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยามาฮ่าก็ไม่พลาดที่จะร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้เราจัดเต็มทุกครั้งครับนะครับกับครั้งนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าบูธเรามาเป็นแบบก็เรียกว่าอลังการเนาะเพราะว่าเราเป็นสปอนเซอร์กันมานานมากทำเป็น partner กันมาอย่างดีเพราะนั้นเนี่ยบุรีรัมย์มีอะไรที่ยิ่งใหญ่เรายิ่งใหญ่ตามครับ
แล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยไม่ทราบว่ายามาฮ่าจะมีกิจกรรมอะไรพิเศษสำหรับคนที่เข้ามาในงานนี้บ้างครับ
ครับทุกครั้งที่ยามาฮ่ามาเดี๋ยวนี้กลายเป็น traditional แล้วก็คือเป็นประเพณีนะครับยามาฮ่าก็ต้องมาด้วยความเซ็กซี่นะฮะมาเซ็กซี่เพราะว่าความแรงความสปอร์ตอะไรเงี้ยเราก็มาด้วยความเซ็กซี่เราไม่พลาดที่จะมีสาว sexy bike wash อีกการหนึ่งที่พลาดไม่ได้คือเรื่องการโชว์
ครับ
performance ของรถเราก็มี stunt นะครับทุกคนก็เริ่มมี stunt แล้วแต่ stunt ของยามาฮ่าเนี่ยค่อนข้างเรียกว่าทุกงานนะฮะคนบุรีรัมย์ก็จะได้เห็นแต่ทุกครั้งก็จะมีท่าใหม่ๆมาเสมอนะครับผม
ใครก็ตามนะครับที่อยากสัมผัสบริการของยามาฮ่าแล้วก็ได้สัมผัสถึงสินค้าแต่ละอย่างครับห้ามพลาดเด็ดขาดกิจกรรมยามาฮ่าครับห้ามพลาดครับ เราไปดูกันต่อดีกว่าครับมีบูธอะไรต่ออีกบ้าง อ้าว iMobile นี่เอง
อยากได้ตั๋วเข้าชม การแข่งขันรถไหมคะ World Superbike แจกฟรีเลยค่ะ
มีแจกเหรอครับ
เดี๋ยวมานี่มานี่นะคะ กติกาง่ายๆเลยนะคะ พี่ใช้โทรศัพท์มือถือ iMobile หรือเปล่า
ตอนนี้ไม่ได้ใช้ครับ
อ๋อ นะคะถ้าอยากจะได้ความพิเศษสุดนี่เลย
ทำไงดี
มาเป็นเด็กเส้นกับ iMobile ของเรานี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูค่ะ
เป็นได้ด้วย
เป็นบัตรตั๋วนะคะ เป็นตั๋วเข้าชม World Superbike นี่เลย
อ๋อนี่ผมนึกว่าหมดแล้วนะครับเนี่ย แล้วต้องทำยังไงบ้างครับถึงจะได้ตั๋ว
ต้องทำยังไงนี่เลยซื้อโทรศัพท์มือถือ iMobile แจกฟรีเลยค่ะ หรือว่าใครที่แบบอยากได้ยังไงนะคะ แบบว่ามาที่บูธกิจกรรมของเราเลย ในแต่ละรอบแต่ละช่วงเดี๋ยวเรามีเกมสนุกๆนะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยได้มาร่วมสนุกกัน แล้วก็แจกฟรีเลยสำหรับผู้ชนะ
คือ หิวครับ ไปหาอะไรกินกันเถอะทั้งวันละ
สุดพิเศษนะคะที่บูธกิจกรรม iMobile ของเราได้นะคะเอาล่ะนะคะช่วงนี้ก็หมดช่วงเวลาของเราแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกับกิจกรรมสุดพิเศษจาก
แม่ทุกคนครับในที่สุดเราก็เดินครบเกือบทุกบูธเดินผ่านทุกบูธชมทุกบูธได้ชมบรรยากาศการ set up การเตรียมพร้อมสำหรับจัดกิจกรรมนะครับ
เมืองไทยประกันชีวิตค่ะลาไปแล้วนะคะขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีค่ะ
แต่ว่าทราบหรือไม่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนั่นเป็นแค่การ set up มันยังไม่ได้เป็นกิจกรรมของจริง ของจริงจะเริ่มตั้งแต่6โมงเย็นเป็นต้นไปตั้งแต่วันนี้นะครับ ก็จะมี Musketeer ครับใครที่เป็นคนชอบสไตล์เกากีตาร์แล้วก็เล่นเพลงสาวๆ Musketeer ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
เมืองไทยประกันชีวิตบริษัทของคนหัวคิดทันสมัยค่ะใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้เราก็มีบัตรเข้าชมงาน World Superbike นะคะมาแจกไปเลยนะคะค่ะ
วันที่ 3 ก็จะมีทั้งโจอี้บอยแล้วก็มีบูมบูมแคชอีเวนต์อินเตอร์แบบนี้บวกกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ชาวบุรีรัมย์ทุกคนครับ
5คู่เท่านั้นนะคะครบ5 คู่แล้วพริตตี้สาวสวยของเราหยุดนะคะ
ห้ามพลาดนะครับ บุรีรัมย์ Bike Fest ครับ
พร้อมยังคะ
บุรีรัมย์ส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว จะเป็นอย่างไรเพราะเธอถล่มทลายที่ได้เจอ ใครที่ได้พบมาให้ฉันอยู่เธอ วันนี้คงนั้น ไม่มีอะไรข้างเธอขาดเธอไปฉันคงขาดใจขาดเธอไปชีวิตคงไม่ไหว โปรดเธออย่าจะไปไหนละยังไม่ไปอย่าให้ค้างคาใจอยู่ แล้วถ้าเธอพูดนั้น แรงดึงดูดใจ ฉัน